I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อิลูเมียนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมาให้ดูแนวทางการเล่นอิลูเมียใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมส่วนเซตไอเทมเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นบูลเลต cooldown นะครับผมเป็น Boomstick นะครับเป็น Agony นะครับผมเป็นเดียแดมนะครับเป็น Staff of Null นะเจาะเกราะแบบแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นเป็นตัวแข่งได้เลยนะครับ และถ้าเกมไหนเนี่ยมันจำเป็นต้องออกตัดเลือดนะครับผมเราก็แค่เอา Boomstick ออกนะครับเราขึ้นเป็น Agony ชิ้นที่สองนะครับผมแล้วก็เอาสมุดตัดเลือดนะครับผมแทน Boomstick นะครับก็จะได้เซตไอเทมประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกมไหนไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดก็เล่นเป็น Boomstick นะครับผมเพราะว่ามันแรงดีนะครับผมมันเป็นไอเทมแค่ราคา พันแปดร้อย นะครับผมแต่โคตรดีนะครับผมก็ประมาณนี้เซตไอเทมของอิลูเมียนะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับพลังแฝงก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงเลยนะครับแบบพลังแฝงแรงนะครับผมเน้นแรงไปเลยนะครับในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยก็จะเป็นเจาะเวทแปดสิบแปดนะครับผมสีแดงเนี่ย Desolate สิบ เม็ดนะครับผมสีม่วงสปิริตสิบ เม็ดนะครับสีเขียว Strength สิบ เม็ดนะครับผม status ที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมีพลังเวทมีเจาะเกราะความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีนะครับผมในส่วนของ spell เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น flicker อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอิลูเมียใช้ flicker ค่อนข้างดีใช้หนีหรือว่าใช้ช็อตเซอร์ไพรส์ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ ตามมากดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามให้กันนะครับผมมันเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ YouTube เนี่ยมีระบบ Super Thanks แล้วนะครับผมก็สามารถกดสนับสนุนกันได้นะครับใครที่สนับสนุนผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็มีระบบสมาชิกให้แล้วนะครับผมเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่สมัครมาแล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับผมโอเคแต่พอมาเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม มาแล้วก็มาอยู่กันที่หน้า draft ตัวละครนะครับผมเพื่อเราจะทำการแบนเอลซุแล้วก็เหมือนจะแบนหยานนะครับส่วนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือแบนเป็นเซเนียลนะครับผมก็มีแบนแก๊กแล้วก็ไฮยาเตะด้วยนะครับแต่เหมือนทีมเราเนี่ยจะปกี้นี่เหมือนจะแบนอารัมนะครับโอเคฮีโร่ที่แบนไปเนี่ยก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างเก่งใน meta นี้ทั้งนั้นนะครับแต่ผมว่าแก๊กเนี่ย ไม่ค่อยน่าแบนสักเท่าไหร่นะครับผมสงสัยเขาไม่ค่อยชอบแก๊กกัน นะครับ ก็ผมจะยังไม่เปิดนะก็เทนขอไปก่อนนะครับถ้าเกิดมันจำเป็นต้องเปิดเพื่อนไม่ขอเนี่ยผมก็คงจะต้องเป็นขอเป็นแบบ ลิเลียน่าเปิดนะครับหรือไม่ก็คิกซี่ทูเลนอะไรพวกนี้นะครับเป็น mage ที่แบบสามารถเล่นในทุกเกม นะครับผมทีมนู้นเนี่ยหยิบเป็นอันเลนแล้วก็เป็นโทโร่มานะครับผมก็เปิดอันเลน pick แรกกันเลยเพื่อน ก็ถือว่าใจอยู่นะครับ โอเคเขาเป็นลาวิลนะครับ ก็ โอเคเป็นยอนนะอย่างเงี้ยคือผมน่าจะต้องเปิดเร็วนะครับ ถ้าเกิดเป็นยอนจริงๆนะครับผมผมอาจจะต้องหยิบอิลูเมียมาเล่นกับยอนนะเพราะว่า อิลูเมียเป็นตัวหนึ่งที่เล่นกับ carry เล่นเลี้ยง carry ได้ดีนะครับผมเพราะว่ามี skill ที่แบบคอยช่วยเหลือ carry นะครับให้ carry เนี่ยได้ทำ damage นะครับผม เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมจะพยายามเล่นกับยอนละกันนะครับผมเพราะว่าเดินเล่นคนเดียวเนี่ยน่าจะลำบากนะครับเพราะว่าอิลูเมียไม่ใช่ mage ที่ดักคนเดียวเดินคนเดียวนะครับเป็น mage ที่ต้องเล่นกับทีมนะครับผมโดยเฉพาะแบบเอามาเลี้ยง carry นะครับผมให้ยอนได้เล่นง่ายๆนะครับเกมนี้เราแค่แบบให้ยอนเกิดนะครับผมเราน่าจะชนะนะครับ ฮีโร่ฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นนาดาย่านะครับแล้วก็เป็นอันเลนนะครับที่เหมือนว่าเขาจะเลือกใน pick แรกนะครับผม ต้องมาดูตัวสุดท้ายนะครับแต่ผมคิดว่าน่าเป็นพวกตัวล้วงนะโอเคเป็นนาคอสมานะครับ นาคอสถามว่าอิลูเมีย เราไม่ชอบไหมก็ไม่เชิงว่าไม่ชอบนะครับแต่ถ้าแบบนาคอสมันลำ ulti อันเนี้ยคือเราจะขัดเขาไม่ได้เนาะเราก็ต้องหาจังหวะแบบขัดเขาตอนที่เขา ulti เสร็จแต่ส่วนมากพอนาคอส ulti เสร็จเนี่ยมันก็จะพุ่งออกไปเลย นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงเนี่ยเขาก็จะไม่เล่นต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในตัวเกมนะครับผมว่าผมจะมีแนวทางการเล่นแบบไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อิลูเมีย mid lane นะครับผมก็อย่างที่ผมได้พูดไว้ในหน้า draft นะ เกมนี้เนี่ยผมจะพยายามเล่นกับยอนนะครับผมแล้วผมก็เล่นกับเทนเล่นกับเวเลสได้ด้วยนะมันค่อนข้าง combo กับเวเลสด้วยนะครับถ้าเกิดเวเลสกระโดดเข้าไปแล้วแค่กด ulti ให้เวเลสนะครับเป็นการแบบต่อ combo กันนะครับผม อ้าวยังไงวะน่ะเอ้าแต่เพื่อนเราไถสวยดีทุกคน ไอโตโร่มันขวิดสวยอยู่นะแต่แบบว่าไม่มี damage ต่อนะครับผม เราก็พยายามโฟกัสกับ creep ไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็ skill ตอดครับสักนิดนึงนะครับผมต้องมีการตอดนะเล่นกลางนะครับผม แบบว่าต้องสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับไม่ใช่แบบโฟกัส creep อย่างเดียวนะครับผมเคลียร์เลนเสร็จเนี่ยก็มาเอาปูนะครับผมเพราะว่าเร่งเวลสี่เนาะ ตรงนี้สำคัญนะครับผมถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่เอาเราเอาเลยนะครับเพื่อนออกมาเล่นให้นะครับผมโอ้โห skill ไม่โดนเพราะว่าเขา flick นะครับ รอสวน skill ครับผมแล้วรออีกสามวิสองวิเพื่อจะ combo ด้วย skill หนึ่งแล้วตามด้วย skill สองปุ๊บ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 เรียบร้อยแต่นาคอสเข้ามาโอ้โหตรงนี้นิดเดียวนะครับ ผมไม่น่าจะเวลสี่ทันมังกรนะคิดว่าเพราะว่าแบบไม่ได้ดูดป่าด้วยนะอุ้ยโดน stun อยู่ทุกคน โตโร่มันจะเข้ามาโอเคสะบัด โอ้โหเทนถ่ายสวยว่ะแต่ผมไม่มี skill ต่อแล้วอะ ถ้ามีแบบซีซีต่อนะเมื่อกี้นี้ผมคิดว่าน่าจะได้โตโร่ด้วยนะเพราะว่าป้อมยิงหนักอยู่นะครับ ตอบเลือดไหมฮะตรงนี้ โอเคปูขึ้นนะครับเดี๋ยวผมน่าจะต้องเอาปูก่อนนะครับถ้าได้ปูตัวนี้อาจจะเวลสี่นะครับผม โอ้โหนาคอสว่ะ โอเคยังมี flick อยู่นะเราเวเลสมาสวยครับ นาคอสสไลด์ออกโอเคเวเลสได้นะครับผม ตรงนี้สวยนะครับ อย่างนี้ผมเวลสี่ทันมังกรนะครับผมแล้วป่าฝั่งตรงข้ามตายด้วยนะครับ ตรงนี้เท่ากับว่าทีมเราอ๋อเหมือนมีอันเลนเดินมาด้วยนะครับผม ก็สี่สี่นะครับตรงนี้ เราพยายามโซนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม แล้วก็ช่วยป่าตีไปด้วยนะครับ โตโร่ต้องการที่จะเข้ามา steal ตรงนี้นะครับ ผม skill แบบสวยๆไปตรงนี้สะบัดหนึ่งข้อแล้วเทนไถโอ้โหโคตรสวยช็อตนี้ต้องได้หมดอ่ะเพื่อนเอาจริงตรงนั้นน่ะสวยพี่เทน และพี่เทนก็ไม่รอดนะครับแต่ถือว่าสวยนะครับผมเราเสีย roam ไปคนเดียวนะครับฝั่งนู้นเนี่ยเสีย roam mage แล้วก็ carry เลยนะ ค่อนข้างที่จะสาหัสกว่าเราเยอะเลยนะครับตีป้อมยังไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่สี่นาทีนะครับผมเดินกลับกลางก่อนละกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนแต่เหมือนเพื่อนจะโดน stun จากลาวิวนะครับ เพื่อนเรามา มาอยู่แล้วสะบัดอีกหนึ่งแล้วก็ยกด้วย skill หนึ่งครับเรียบร้อยห่อตรงนี้ก็ ถือว่าเรามา save สวยนะครับผม โอเคเพื่อนเราเกือบไม่รอดแล้วนะครับ โอเคเราก็จะรีบขึ้นเป็น blue stick เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางก่อนนะครับผม เคลียร์ง่ายนะครับอุ้ยสอง skill creep หมดฝูงเลยนะครับจังหวะนี้ก็วิ่งลงไปช่วยข้างล่างนะครับผมจังหวะเดินเนี่ยก็พยายามเลี้ยงไว้หนึ่ง stack นะครับเวลาที่เราเจอศัตรูเนี่ยเราจะได้ปล่อย skill หนึ่งแล้วก็ ใช้ skill หนึ่งแบบอัปเกรดได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะพยายามเลี้ยง stack ไว้หนึ่ง stack ระวังนะครับผมเขาดักนะ เหมือนจะเดินกลับยากสุดๆนะครับโอเคแต่ยังกลับได้แล้วเพื่อนเรามาครับตรงนี้โอ้ก็เสีย flick ครับเทยังไงโอ้โหถ่ายสวยเพื่อนอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมตรงนี้ เอามาอีกหนึ่ง kill นะครับผมทีมเราเนี่ยคือ ซี ซี ค่อนข้างหนักนะครับ ตอดเลือดแน่ๆมันหลบอ่ะทุกคน ไม่เอานะผมไม่อยากจะเล่นกับเขามากนะครับผม เรารีบลงไปเล่นกับยอนดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่เราจะต้อง ทำตามแผนเนี่ยก็คือเล่นกับยอนนะครับผม ulti มีนะครับ โดนสะบัดให้และส่งให้เพื่อนคิวนะครับผมสวยตรงนี้ เดี๋ยวเราเก็บแมงปอตรงนี้ก่อนนะฮะ มันคือตัวอะไรไม่รู้เนี่ย มังกรแบกโลกนะครับ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเราไม่รอดทุกคน โอเคผมต้องรับล่างว่ะ เอาไปหนึ่งเจ็บ เจ็บอยู่นะบอกก่อน เอาอีกหนึ่งเจ็บ รอครับ ชึบชึบชึบโป๊ะ เจ็บไปดิเพื่อนเหมือนจะมีนาคอสเข้ามานะครับตรงนี้ สะบัดออกแล้ว flick ครับแล้วก็ปาดด้วย skill หนึ่งเข้าไปนะครับผมเก็บเลือดหลังบ้านนะครับหลังป้อมนะครับ ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะต้องฝาก ป่าเคลียร์นะครับเพราะว่าเราต้องการเล่นล่างต่อนะครับผมเพราะว่า เราต้องอ่า cover ยอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันสี่นาทีแล้วพยายาม เราจะพยายามพังป้อมล่างให้ได้ก่อนนะครับ แล้วฮีโร่เราเนี่ยค่อนข้างเก่งกว่านะครับผมก็เทนเนี่ยมันเป็น ตัวที่มีซีซีหนามากๆนะครับ ปาดโตโร่เข้าไปโดนนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมุดหญ้านี้นะครับผมโอเคแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่เล่นด้วยก็ ผมสั่งโจมตีนะ รอเล่นเพื่อนผมมีครบนะครับผมผมสามารถ combo ให้ได้เอ้า ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด โอ้โห combo แบบเนียนๆจัดๆตรงนี้ นาคอสมานะเราเห็นจาก minimap นะครับแต่ไม่แต่ไม่หวั่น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 ครับตีครับตีครับลาวิวเข้ามาต่อนะครับเหมือนจะเข้ามา เพิ่มเติมหรือเปล่าตรงนี้ skill หนึ่งมาครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม เราได้ป้อมล่างต่อด้วยนะครับ โอเคถ้าเกิดเราได้ป้อมล่างป้อมนี้ก็จะมีพื้นที่เล่นที่มันมากขึ้นนะครับผมเพราะว่า creep ป้อมล่างเนี่ย อ่า creep เลนล่างเนี่ยมันจะดันสูงนะครับเพราะว่าเขาไม่มีป้อมคอยรับ creep นะครับเราก็จะได้พื้นที่ข้างล่างเอาไว้เล่นนะครับผมถ้าเกิดแบบ ย้อนต้องการฟาร์มล่างก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราได้ป้อมแล้วเนี่ย carry เนี่ยควรจะไปพังป้อมเลนบนต่อนะครับผมพอพังป้อมบนเสร็จก็มาพังป้อมกลางต่อนะครับผมตาม step ไปนะครับตอนนี้ยอนก็ได้บอกว่าสลับไหมนะครับผมก็ได้ทำการสลับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลาง wave นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวตามไปเล่นกับยอนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ทำตามแผนนะครับ ตามแผนที่วางไว้นะฮะตรงนี้เดินบนเลยครับผม โอเคเราได้ item แบบ damage สองชิ้นมาแล้วนะครับมาเป็น item ราคาถูกนะครับผมหกนาทีมี item สามชิ้นนะครับเพราะว่าอาโกนี่กับ Boomstick เนี่ยมันไม่ได้แพงนะครับ พึบพึบอ่าผมก็นึกว่าเขาจะแอบย่านะครับแต่เขาไปนะครับผม โอเคไม่เป็นไรอ้าวแล้วลิงได้ด้วยนะครับผมลิงไปได้ carry ข้างล่างมานะครับ ตรงนี้จ่าย skill แบบข่มขวัญคู่ต่อสู้ไปนะครับผมโคตรแรง รอจ่าย skill ตอดเลือดไปเรื่อยๆครับทีละพันกว่านะครับผม อุ้ยอุ้ยเหมือนมันโกรธเหมือนมันโกรธแล้ว ulti ให้ และ skill แบบสวยๆเขากดล้างนะครับผมตรงนี้ยังไง creep หมดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ยอนยิงเรื่อยๆนะครับผมก็จ่าย skill เรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่า skill เราเนี่ยมันค่อนข้างไกล แต่เหมือนว่าเราจะอาจจะเสียกลางแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราต้องเอาบนให้ได้ก่อน ถ้าเกิดผมมั่นใจว่าผมได้บนเนี่ยผมจะกลับกลางแล้วนะครับตอนนี้ creep บนเนี่ยเข้าแล้วนะครับผมโอเคต้องเล่นนะ fight นี้ เพื่อเราโดน stun นะครับ เทนยังไงเพื่อน โอเคยอนโอ้โหยอนลูด นาราย่าจนตายเลยนะครับ อุ้ย โอเคสะบัดออก แล้วต้อง flick ครับช็อตนี้ โอเคผมไปยาวครับ แต่เหมือนนาคอสจะมานะถ้าดูจาก minimap เรียบผมไม่น่ารอดโอเคต้องมอบนะครับ อุ้ยเบเลสมาดักให้เอาสวยยอนยิงได้ โอ้รวยครับตรงนี้ creep เยอะจัด โอเคเราก็ได้ป้อมเข้ามาสองป้อมนะครับผมเขาก็ได้ป้อมเรามาสองป้อมเช่นกันนะครับแล้ว แล้วเราเสียกลางไปด้วยนะครับผมซึ่งกลางเนี่ย ควรจะเสียให้ช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเสียกลางเนี่ยคือการคุมเลนกลางแม่น้ำ ไอซ้ายกับไอขวาเนี่ยคือ มันจะ คุมยากนะครับเพราะว่าเราไม่มีป้อมคอยดู vision นะครับ และผมก็ไม่ชอบ Vanguard มากๆเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะเคลียร์นานนะครับแล้วก็เจ็บตัวนะครับผม ข้างบนเพื่อนแบบกรุ๊ปสามนะครับตรงนี้ผมลอง skill ดูนะครับไม่เจอใครนะครับ อย่างเงี้ยคือเห็นป่ะเสียป้อมแล้วเนี่ยเราจะเล่นได้แถวเนี้ยเราจะเดินมั่วไม่ได้เพราะว่า map มันมืดนะครับแล้วฝั่งนู้นมันเป็นนาคอสเข้าเร็วนะครับมีอเลนอีกนะครับผม ถ้าเกิดไปแบบเดินมั่วๆอาจจะมีโอกาสตายได้นะครับ เพราะว่าเลนเนี่ยก็เหมือนว่า ก็ไม่ได้ชนะเลนลิงเรามาเนาะก็น่าจะของไม่ได้ฉีกมากนะครับ แต่ว่าลิงในตอนนี้ผมคิดว่าลิงน่าจะสู้อันเลนไม่ได้นะถ้าเกิดจะสู้ได้เนี่ยก็ต้องแบบเปิดชุดเดียวตายแบบว่าอันเลนไม่ได้ ulti สวนอะไรแบบนั้นนะครับ อุ้ยลิงเข้าให้ว่ะทุกคน ผมน่าจะ ulti เร็วกว่านี้นะอันนี้ผมตีช้าไปนะ แต่ ulti เร็วไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่านาคอสเนี่ยมันลำอยู่นะครับถ้าเกิดนาคอสมันกด ulti เนี่ย มันจะไม่โดนซีซีนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้รีบ ulti จะพยายาม skill หนึ่งให้โดนก่อนแล้วก็ ulti นะครับ ก็แบบ เล่นยากนะเจอนาคอสเพราะว่านาคอสมันค่อนข้างพิ้วเนาะ ลิงกันไม่ไหวเห็นไหมลิงตอนนี้สู้อันเลนไม่น่าได้นะครับผม ผมก็เลยแบบจะต้องมาช่วยกันนะครับ โอเคเราขึ้นเป็นเจาะเกาะเลยนะครับผมเกมนี้ตัดเลือดอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี damage เนี่ยชุดเดียวเขาน่าจะตายให้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ เจอกับโตโร่ไปนะครับ เลนล่างเนี่ยมันมีอันเลนคุมอยู่นะถ้าเกิดเราฆ่าโอ้ รอครับ โอ้โหฟิกเร็วไปหน่อยว่ะแต่ไม่เป็นไร เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับผม ก็ยังรอดอยู่นะ โอเคเพื่อนเอาให้อยู่นะครับส่วนผมจะเติมเลือดก่อนละกัน เรา ulti ช่วยเพื่อนไปแล้วนะครับผมเราก็จะได้ assist นะครับอิลูเมียเป็นตัวหนึ่งที่หาตังค์ง่ายจากการ assist นะครับถึงว่าถึงมันจะไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ก็ ยังได้ assist นะมันก็ยังได้ตังค์อ่ะอย่างน้อยแบบหลักสิบกว่าบาทก็ยังดีนะครับ เวลาเพื่อนบวกกันเนี่ยพยายามกด ulti นะเพื่อจะเอา assist เอาเงินนิดหน่อยนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดันล่างได้นะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยตายสี่นะครับผมแล้วโตโร่อยู่ข้างบนนะครับเวเลสกำลังไล่โตโร่อยู่นะครับตรงกลางเนี่ยเราก็ฝากเพื่อนจัดการไปนะครับแล้วเราก็มาดัน wave ล่างนะครับผมเพื่อแบบเพื่อนได้กลางเสร็จแล้วเพื่อนมาป้อมล่างต่อนะครับ ก็พยายามดูเกมและอ่านเกมดีๆนะครับผมเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ได้ป้อมล่างนะครับแต่ก็ยากอยู่เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเกิดมาแล้วนะครับผมและ ตัวตีบ้านอย่างยอนเนี่ยยังอยู่บ้านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เพื่อนเราจะเอา object นะครับพอ creep ล่างมันดันเขาต้องส่งคนไปกันนะครับแล้วถ้าเราเอา object อย่างเงี้ยคือทีมนู้นเนี่ยคนจะไม่พร้อมนะครับตรงนี้ผม ulti เปิด map ให้นะครับแล้วรอ skill สวยๆให้นะครับผมตรงนี้แล้วโดนนาคอสด้วยนะนาคอสสไลด์เข้ามาเมื่อกี้นี้แล้วต้องออกไปนะครับ โอเคถือว่าเล่นได้ดีนะครับทีมเรา ทีมนู้นฝั่งนู้นคนก็ไม่ครบนะแต่เขาฝืนที่จะพยายาม เอา dark นี้นะครับผม ผมรอ skill ช่วยนะ โอเคนาคอสก็ไม่ก็ไม่เล่นแล้วนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงเกินไปแล้วกันนะครับนาคอสก็เลยไม่เล่นเนาะ ลิงตัด wave สูงนะครับที่ลิงกล้าตัด wave สูงเนี่ยเพราะว่าอาเลนตายไงผมคิดว่าลิงอ่ะน่าจะกลัวแค่อาเลนนะ ในความคิดของลิงเขานะครับเขาเลยแบบกล้าเล่นสูงนะ แต่ถ้าเกิดมีอาเลนเนี่ยสังเกตเลยเขาจะไม่ค่อยกล้าเล่นสูงน่าจะโดนน่าจะโดนอาเลน solo queue ไปสักรอบแหละผมคิดว่า โอเคเรามี vanguard อย่างนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมเราพยายามเอาป้อมเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่า ตอนเราได้ dark มาเนี่ย creep มันจะดันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า creep เรามันจะเก่งเนาะ skill check ครับเจอพุ่มเนี่ยก็พยายาม skill check ไปนะครับ แล้วเราก็เล่นแบบในระยะ skill ของเรานะไม่ต้องเข้าไปตีนะครับเนี่ย skill เอานะครับเล่น mage ไม่ต้องเข้าไปตีเลยนะครับผม พยายาม skill เอานะครับ ต้อง flick ออกนะครับผมโอกาสตายสูงนะครับ เราต้องเล่นในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ค่อยๆจ่าย skill ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ให้มันน่ารำคาญนะครับ ตรงนี้เวเลสเราไม่รอดแล้วนะครับผมแต่ว่าทีมนู้นเนี่ยก็เจ็บกันเยอะมากๆแล้วนะครับ ป้อมนี้ก็โอ้นาฬิยามันเคลียร์ได้ว่ะทุกคน โหยอนเพื่อน เจ็บไปหนึ่ง ตรงนี้เสียเปรียบนะ เอาป้อมไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าลิงอ่ะยังโซโล่นาคอสมาได้นะ ยังถือว่าได้อยู่นะครับ โตโร่ต้องตายแล้วไหม ต้องตายแล้วล่ะเพื่อนช็อตนี้ เอ้ยเอ้ย เราต้องถอยนะ รอ skill ห่างๆครับ โอเค อุ๊ยเพื่อนเราโดน ผมน่าจะทำอะไรเขาไม่ได้นะแต่แบบ เขา ulti ไปแล้วนะถ้าเขา ulti ไปแล้วอาจจะพอแบบป่วนได้นะครับ ถ้าไม่โดนเขาล็อกขานะ <laughs> โอเคเคลียร์ creep ก่อนละกันนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนาตาย่านะเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ creep ดีนะครับนาตาย่าเพราะว่า skill หนึ่งมันแรงแล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะครับผม เราก็เลยแบบไม่ได้ป้อมบนนะถ้าเกิด มันมีลาวิลด้วยนะครับมีโตโร่ที่เคลียร์ creep ได้ด้วยแหละทุกคนมันก็เลยแบบเอายากนะข้างบนอ่ะ เราต้องทำให้คนเขาเจ็บหรือแบบมีตายนะถึงจะเอาได้นะครับป้อมบน ตอนนี้อันเลนอ่ะมันมันพยายามดันล่างอยู่ตลอดเลยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีนะครับผมมันจะทำให้เราเล่นยากนะ อันนี้คือ offlane ที่ถูกต้องเลยนะแบบพยายามแบบชนะ ชนะเลนแล้วก็ต้องพยายามแบบทำเลนให้ได้นะครับผม เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นตัวแข็งต่อเลยนะครับผมเพราะว่า เราสามารถเอามาแก้ทาง ulti ของอันเลนได้นะครับ อย่างตรงนี้ถ้าเกิดเราฆ่าเลนได้เนี่ยลิงเราจะกล้าดันสูงนะครับแต่ถ้าฆ่าเลนไม่ได้เนี่ย ลิงจะไม่กล้าดันสูงนะครับ เทนมีคำถามมาเลยครับผม mage ไม่ตัดเลือดเหรอ คือมันมีแค่อันเลนไงทุกคนที่มันมีดูดเลือดอะแต่ถ้าอันเลนอะมันไม่ได้ฟันใครอะมันก็ดูดเลือดยากนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมคิดว่าตัดเลือดเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมตรงนี้ fight สวยนะครับ แต่ข้างล่างเราเพื่อนเราไหวหรือเปล่านะครับผมผมจะลองอุ้ย ไม่ต้องกลับแล้วมั้งใช่ไหม เพื่อนไล่ได้นะครับถ้างั้นตรงนี้ผมเล่นบนต่อนะครับ เนี่ยไอ้พวกโตโร่พวกนาคอสถึงมันจะมี rune ดูดเลือดแต่มันไม่ได้ดูดเลือดหนักนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องตัดเลือดนะ มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับผม โตโร่เนี่ยมันถึกโดยโดยแบบ โดย skill สองของมันอยู่แล้วเนาะเออตัดเลือดผมก็เลยคิดว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับเกมนี้ ถ้าเรามี item อย่างตัวแข็งป้องกันตัวนะครับมีเจาะเกราะเนี่ยมันจะช่วยเติม damage ได้ให้ทีมได้มากกว่านะครับตรงนี้ผมกดเปิด map เข้าไปนะครับเราเจอกันเลนแล้วนะครับผมแล้วก็อีกสองคนเนี่ยอยู่ในแถว red ฝั่งตรงข้ามเขานะครับเพราะฉะนั้น dark ตรงนี้ก็เลยเป็นของเรานะครับผม โอเคเราได้ dark มาเนี่ยคือยังไง damage ก็ล้นนะครับตอนเนี้ย เพราะว่า buff buff dark ตอนนี้เหมือนมันสร้างความเสียหายแบบแรงขึ้นด้วยนะครับ เอาจริงๆถ้าเกิดเคลียร์เลนได้มันก็สบายนะแต่อาเลนมัน มันคุมเลนมากเลยนะ คนที่ฆ่าเลนได้เนี่ยต้องเป็นผมแล้วก็เป็นยอนไปไปลุมอ่ะได้อยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ยอนเพื่อนเรามาแล้ว อ่ะสวยดิ เนี่ยต้องลุมนะครับอาเลนอ่ะ ยอนเราก็ไม่ได้เจ็บเยอะเลยนะใส่ยอนรูดโคตรแรงนะครับ ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรา เล่นกลางได้นะครับ คือนาตาย่ามันแรงก็จริงนะครับแต่ว่านาตาย่าเป็นตัวที่ ไม่ได้เคลียร์ vanguard ได้ง่ายนะเพราะ vanguard มันถึกนะครับผมแล้วก็พยายาม skill check พุ่มไปนะครับ ulti ส่งให้เพื่อนด้วยนะครับผมตรงนี้สะบัดโตโร่ ได้ค่านะครับผมมี flick แล้ว flick เอาให้ครับผมตรงนี้แล้วเดินเข้าไปสะบัดแบบสวยๆแล้วก็เก็บ kill ไปครับผม โอเค เหลือแค่นาคอสนะครับนาคอสไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ ในตรงนี้เขาเหมือนว่าจะไม่ออกมากันด้วยนะเอ้า นาคอสเพิ่งตายไปนะครับผม ใครฆ่าไปวะไม่ได้ดูเหมือนกันเมื่อกี้นี้ <laughs> เหลือดูแค่ว่าฝั่งนู้นนะมันมีใครที่ยังไม่ตายเฉยๆนะครับแต่นาคอสไปเลยตายนะ อันนี้ผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับดูไม่ทัน นะครับผมโอเคก็ จี จี ไปนะครับผมเกมนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี ของเกมนี้นะครับก็เป็นผมด้วยนะครับผมเป็นเหรียญทอง mage ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดู damage นะครับผมว่าทำไปเท่าไหร่เนาะแต่ทำ damage ตรงเนี้ยมันมีบอกอยู่ว่าทำไปแสนแสนสี่ แสนสี่เก้าพัน แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับแต่เดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังทำ damage เยอะสุดอยู่ดี นะครับก็ถือว่า จ่าย damage ได้ดีนะครับผมตำแหน่งยืนดีนะครับตายแค่สองตัวเองนะครับ assist ยี่สิบตัวเลย นะครับ assist ที่มันเยอะเนี่ยมันมาจาก ulti ด้วยเพราะว่า ulti มันทั้ง map เนาะเพื่อนโบกตรงไหนเนี่ยเราคือเราก็จะได้ assist ได้เงินไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแนวทางการ draft อิลูเมียแล้วก็แนวทางการเล่นอิลูเมียใน patch นี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ